สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง Utility Trousers หรือหลาย ๆ คนเรียกว่า โอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด กางเกงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกางเกงของทหาร เขาก็ใส่มาในช่วงสงครามแหละครับ แต่ว่าเริ่มใช้กันจริงๆอ่ะช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง พอจบสงครามอ่ะก็ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะว่ามีการใส่ในหนังอะไรต่างๆ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของแฟชั่นที่เกี่ยวกับทหารหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็เอาโมเดลนี้เข้ามาใส่ เพราะว่าโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่ใส่ง่ายแล้วก็สบายสำหรับวันนี้ครับก็จะมีแบรนด์กางเกงของ Fullcount มี Utility Trousers แบบนี้ซึ่งมาด้วยกันทั้งหมด สอง สี ผมจะมา styling ให้ดูว่ากางเกง Utility Trousers แบบนี้ครับใส่ยังไงได้บ้างสำหรับลุคแรกนะครับก็ตอนนี้ผมใส่กางเกง Utility Trousers ของ Fullcount ซึ่งเป็นสี Igloo ครับก็เป็นสีมันออกครีมครีมหน่อย ผม match กับตัว Sawtooth Westerner ที่เป็นเสื้อจากไบแซนนะครับสีดำผม match ให้แบบดูขาวดำดู monochrome ไปเลย ตัวเข็มขัด